ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์จงเฮงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะ อาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นฝันอีกแล้วค่ะเพิ่นสิฝันจังไดก็ไปฟังเอานำกันค่ะฝันจังไดค่ะอาจารย์
โอ๊ย จักว่าแม่นไปไสดอก โลดมีคนเอิ้นบอกว่า มาเบิ่ง มานี่เบิ่งกันนะ มานี่เบิ่งกันนะว่าซั้น แม่นหยังน้อวะ ก็เลยย่างไปแม่นหยัง เอาสิบอกเลขเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
ฮ้วยบอกตัวใดล่ะ ฮ้วยห้าแปดเก้าล่ะวะ
อืม
ห้าแปดเก้า ได้มาแต่ไส ฮ้วยก็มีแหมสิสอหาหยังคันบอกแล้วล่ะวะ
ค่ะ
เพิ่นหายตืมเลย
เออ บอกแล้วก็สิสอหาหม้องอิหยัง เอาไปโลดเป็นหยังล่ะวะ
อืม
ห้าแปดเก้าเด้อล่ะวะ
ค่ะ
แปดห้าเจ็ดล่ะวะ
ผู้ชายบ่
เออ ผู้ชายว่า เว้าทรงให้ฮ้ายส่ำน้าเฒ่านั่นก็ได้
อืม ค่ะ
คันบอกดียังมาสอหาหม้องอยู่บ่ล่ะวะ เอาไปโลดเป็นหยังล่ะวะ
ค่ะ ห้าแปดเก้า
เออ ห้าแปดเก้าล่ะวะ
เพิ่นมากันจักคนค่ะ
ค่ะ
ฮ้วย อยู่หั้นบ่แม่นสิสิบปืนอยู่บ่
อืม
ห้าแปดเก้าเด้อล่ะวะ แปดห้าเจ็ดล่ะวะ
เพิ่นเว้า
เออ คันถ้าสองตัวก็สิบเจ็ดสิบห้านี่ล่ะล่ะวะ
อาจารย์ไปหยังค่ะหาเพิ่น
ฮ้วย ย่างไปจักสิว่าไปอิหยัง ในความฝันน่ะมันไปแบบ จักสิว่าไปหยังนั่น
จักคนอาจารย์นี่ที่ฝันเห็น
ตอน ฮ้วย เห็นหลายคนอยู่สิบกว่าคนพู้นแหล้วเพิ่นอยู่หั้นนั่น
แต่ว่าผู้บอกเลขนี่มีจักคน
เพิ่นนั่งนำกันใกล้ใกล้กันก็ เพิ่นนั่งคล้ายคล้ายคือเพิ่นกินข้าวกินน้ำนี่ล่ะ
โอ
เพิ่นเอิ้นมามามาเพิ่นมานี่เพิ่นว่า
้
เหมือนเหมือนเพิ่นเว้ากันโซกันเรื่องเลขอยู่แล้ว
เออ เพิ่นสิเอิ้นให้กินข้าวกินน้ำนำนี่ล่ะ เพิ่นว่ามามาเพิ่นว่า
อืมค่ะ
เพิ่นกินข้าวกินน้ำกันแบบ คือจั่งเขาเจ้าสิมีกินข้าวกินน้ำมีการมีงานนำนี่ล่ะ
อืม
ตอนย่างไปนั่น
คนก็หลายแม่นบ่
หลายอยู่
สองโตเพิ่นว่าจังไดก็อาจารย์
สิบห้าเพิ่นว่า
สิบห้า
สิบห้าสิบเจ็ดนี่ล่ะเลาว่า
สิบห้า ห้าสิบเจ็ด
แม่น เออ เลาว่าสิบห้าสิบเจ็ดเลา
แต่ว่าจักหน้าเพิ่นบ่ล่ะผู้หญิงเพิ่นบอกน่ะ
แต่กี้มันก็คิดรู้อยู่ บัดรู้เมื่อขึ้นมามัน มันคือสิว่าบ่แม่นในคนในเมืองมนุษย์เราดอก มันจำเพิ่นบ่ได้
แปลว่าเพิ่นเป็นผีติซั้น
น้อ คิดว่าอยู่
อืม
แต่กี้ก็ว่า เอ้อ คนนี่ก็ว่าแม่นในหมู่บ้านเจ้าของนี่ล่ะ ก็ฝันแบบว่าพ้อกันนี่ก็คือจั่งแม่นหมู่แม่นพวก คนเคยรู้กันนี่ล่ะ
ค่ะ แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาบ่แม่น
จั่งว่า บ่ บ่บ่รู้
เป็นผีแนวนี้เนาะ
รู้เมื่อขึ้นมา ฮ้วย ฝันตั่วนี่วะ
อืม
เพิ่นบอก โอ้ ว่ะ ก็ถามเพิ่นเดะก่อนสิมาหนีจาก สิเมือเด้อวะ ฟ้าวอยู่วะ
ค่ะ
บัดนี้ เออ เมือก็เมือเพิ่นว่า
ก็ได้บอกเพิ่นอยู่
เมือ แม่น บอกอยู่ เมือก่อนว่า
อืม
บัดเพิ่นก็เลยว่า ไปเมือซะโชคดีเด้อเลาว่า
เพิ่นบอกให้มีโชคพร้อม
แม่น เลยว่า โอ้ย สมพรปากให้คือเว้าแหน่เด้อว่า
ค่ะ
อา
เพิ่นก็โบกมือให้อยู่เดะ เพิ่นโบกมือใส่
เพิ่นโบกขึ้นจั่งซี้บ่
เออ
อือ
โบกมือขึ้น
เออ เพิ่นเอามือยกใส่เลย เพิ่นโบกมือ
โอ้ ยกมือ
โตก็เลยเฮ็ดใส่เพิ่นคืนคือกัน ก่อนสิมาเออ
ยกใส่คืน แปลว่าบ๊ายบายจั่งซี้เนาะ
แม่น เพิ่นสิว่าจั่งซั้นล่ะ
แต่ว่ายกมือก็สำคัญคือกันเดะ มือห้านิ้ว อย่าลืมเด้อว่ามือห้านิ้ว
ก็บ่แน่เดะเนาะ ทางเพิ่นก็ยก เราก็ยกจั่งซี้นะ
แม่น ต่างคนต่างยก
เอิ้นใส่อืม
ค่ะ ยุกตัวยุกใส่กันนี่ อาจารย์สิตีเอาบ่หรือเอาตัวม่วนเพิ่นบอกแล้ว
เอาแต่ม่วนเพิ่นบอกก็ได้ค่ะเพิ่นฟัง
เพราะว่าเพิ่นบอกชัดเจนแล้วเนาะ
แต่ว่าก็มีห้าคือกันเดะม่วนเพิ่นบอกเนาะ
แม่นอยู่ แต่ว่าก็มีห้าคือกันอืมแม่นแม่น
แปดห้าเจ็ดจั่งซี้ของเพิ่น ก็บอกหนึ่งห้าจั่งซี้
เพิ่นก็ยกมือ คือว่าคนเราสิไปหนีจากกันก็ต้องบ๊ายบายกันจั่งซี้นะ
อืม ค่ะ เพิ่นมาหาอยู่เรือนบ่อาจารย์
บ่
ย่าง
บ่แม่นเรือนเราดอก
โอ้ ย่างไปหาเพิ่น
แต่ว่าย่างไปให้ไปเห็นเพิ่น
เออ จักแม่นย่างไปจั่งใดนี่ล่ะ
อยู่บ้านเพิ่น
ในความฝันนั่น ไปแบบบ่รู้ล่ะ จักว่าสิไปอิหยังในความฝันนั่นมันบ่รู้ มันฝันเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ก็ไป ก็ไปพ้อ
ไปพ้อเพิ่น เพิ่นนั่งกันซุมกันอิหยังนี่ล่ะ เพิ่นเอิ้นเข้าไปหา
อืม ก็เลยเอิ้นเขาไปหา
แม่น เพิ่นก็เลยบอกจั่งซี้นะ
อ๋อ บอกจะ ๆ เลยเนาะ
แม่น
แต่ว่าผีเอื้อยมาบ่คะอาจารย์ งวดนี้
มัน
เที่ยวนี้มาบ่
บ่เห็นเลาเดะ บ่เห็นเลาสองวีกแล้วเดะ
บ่เห็นแม่นบ่
อืม บ่เห็นเลามา
แปลกอยู่เนาะ
เออ บ่เห็น เพิ่นบ่มาให้เห็น
ตกในปีนี้บ่ค่อยฝันเห็นเนาะ
บ่ บ่ค่อยฝันเห็น
ค่ะ แต่ว่าเด็กน้อยที่เตะบอลนำทางนั่นถ้าอาจารย์ฝันเห็นยามใดก็
เลข
แม่นอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นเลขเข้ามาเลย
แม่น
ที่เด็กน้อยเป็นกลุ่มสี่ห้าคนนั่นเนาะ
ค่ะ
ฝันบ่เที่ยวนี้
นี่ก็สิเข้าอยู่ดอกนี่ ก็เพิ่นบอกมามันก็สิทำนองเดียวกันนี่ล่ะ
อืม
คล้ายคล้ายเด็กน้อยบอกนี่ล่ะ สิบ อั่น สิบห้าสิบเจ็ดนี่
สิบห้าสิบเจ็ด
อืม เลขนี่ล่ะ มันก็เลยคิดว่า เออ กลุ่มนี้เพิ่นเคยบอก มันเคยโชคเคยหมานอยู่นะ
มันเหมือนกัน
แม่น
อืม เนาะ
ค่ะ
เที่ยวนั้นก็เตะลูกบอลเดะเนาะ
ว้าย เห็นเด็กมากลิ้งคุรุคุรุมา
ค่ะ
เออ
เด็กปื้อจื้ออยู่ซุดนั้นก็ดาย
ฮ้วย
ค่ะ
บ่พลาดเนาะ
แม่น
เที่ยวเตะลูกบอลไปหานั่น
อืม
ก็เด็กน้อยซุมนี้แม่นเดะเนาะ
แม่นอยู่ เด็กน้อยซุมนี้ล่ะ
เด็กน้อยซุมเก่า
แต่ว่า อั่น สิพลาดอยู่บ่ คันเนาะ ตามความฝันเนาะ เว้าให้เพิ่นฟัง เพิ่นมักก็ให้เพิ่นจัด
ค่ะ
บ่มักก็ให้เพิ่นผ่านไป
ค่ะ
คันเพิ่นอยากลองเบิ่งก็ลองเบิ่ง ก็บ่ได้ว่าของเงินเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ก็บ่ได้ว่าเพิ่นซื้อแหน่เด้อ
ค่ะ
ซื้อแหน่ห่ามันบ่ถูกมา
อืม
ก็เป็นว่าให้เพิ่นซื้อเพิ่นเสียเงินเสียคำก็บอกเพิ่นไปครับ
แล้วแต่เพิ่นมักเนาะ คันบ่มักก็ผ่านค่ะ
เออ แม่น
ค่ะ คันมักก็
อืม
ตัดเลนค่ะ เอาไปตัดเลนค่ะ
แม่น
ค่ะ เรื่องราวความฝันของอาจารย์กะมีเพียงซ้ำนี้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น มีส่ำนี้ล่ะ
ค่ะขอบคุณ
มักก็จัดไป
ค่ะ ขอบคุณสำหรับแนวทางของอาจารย์ค่ะ ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น ให้โชคให้หมานเบิดประเทศเรานี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ มาสรุปตัวเลขของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะ เลขของอาจารย์จงเฮงค่ะ ห้าแปดเก้าค่ะ ห้าแปดเก้า อาจารย์จงเฮงเพิ่นย่างผ่านค่ะ คนเป็นกลุ่มอยู่ประมาณสิบกว่าคนเนาะค่ะ เพิ่นบอกเลขอาจารย์ค่ะ ห้าแปดเก้า แปดห้าเจ็ดค่ะ แปดห้าเจ็ด อาจารย์จงเฮงถามเพิ่นว่าเอาเลขมาแต่ไส เพิ่นกะจะให้ค่ะ เพิ่นให้อาจารย์จงเฮงเอามาแต่ไสกะเอาไปเป็นหยัง เพิ่นบอกอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะ เพิ่นบอกสองโตวค่ะ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ สองโตววันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ถ้ายังบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของอาจารย์จงหิ่งเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ